บัดนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาววรรณิภา ผุดมาศ ขอถวายเสียงสวดสาธยายบทพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิระปรินิพพุทโธ คุเนหิ ธรมโนธานิ ปรามีหิ จทิสติยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปูเชมิรัตนะตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทบูชา บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรัตตเตจันทริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวตุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลาถาลวิสเมยขคันธัมพนาคาติสันตาสันนิเกยมุนิวราจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา บทที่สี่ บทสวดบุพภคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตตภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตตพิวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตสุสีลทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหังสัมมาสัมโมสาริตะ วัตถุตวิเศษภูตังอัญโยยายุตตคุณโยขวปัสสวันตังอสุมิตยามหิปิตเถวะ ยะถาติตันเถเอกังวินา ตติตะเรสามาสัมภเวนะโลเกกทาจิจากิเล จะปะภูตังคัมภีรยาวิสยังปะอธิทุตัสสัทถังวินยูหิปจิตาชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิปะกับทัจจุพลพนียังเกสันจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสตังนันมนสิพุทธสปสาทฐานังปุญญาสติกานาปมุต ตามาปุญญาภูมังทุกขปมุจจมนะมุขาสรนังคตานังปูชาระเหสุอรปรมังอภิปูชนยานิพานาสจิกิริยายุปะนิสายถังสัมมากิเรสัมมาโสราทิโสทานาสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐากุสเรหุปปะเสวานิยังปาไปหิจาปิสรนังคะมานีเยยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รตินทิวังคณเนสุนามัสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุป ปัสสสันนาจิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสทารตาจาบุญเยนะตัฏฐาสุตะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะ ตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินัยมหิปะทะ ปะทา ปะมานะภูโตโลกุตราภิสมโย นิจโตสุโพชังตัสโสปานิสายะจะยายะอายัมปิโหตุวัตุตเย ปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่แปดบทสวดนมการราสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามาวิพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปสานิวิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจาวินายากันจะตันเตชะสาเตชยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุธัมโมทโชโยยุ วิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิจานิโตธัมมสะทารสะ ทารีสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยทิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปุปะกิเรเสสะเชตาสันโตยะสะยังสันตินิโชชโกจะสวากขาตธรรมวิธิตังกโรติสังฆวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิตันเตชะสาเตชยทิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธิมัส วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตาเรรัทัสสะรัตนยัสสะสาธุกังนะโมโอมาตะโอมาตกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสาปินะโมการะปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิเพตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญใจอทุโขตจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเอตาทโหเสียยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิเพตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังขมายามะอุปสังขมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถามะ ภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะระวะปุริโสสมัจิตังวาพาหังภาษาเรยภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทิตวาเอกามันตังอถังสุเอกามันตังติลาโขเอกาเทวตาภควันโต สันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอุตโนชุกามะกังสุสารถีวาเนตานิคาหิตวาอินทริยาราขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเจตวาขีรังเจตวาปรีคังอินทขีรังโอหจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกสีพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอภยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปเตตาหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสานิปเตตาหนอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปเตตาภเวสันติเสยถาปิมยหังเอตาระหิอากิสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมนกสิโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจา สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมิตถาสิตาเยสิตาคิริฆาพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสังลีนาโลมหาสาสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนนาวิลา พิญโยปัญจสเตยถวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสถาสวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตกมกรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระห ญาณาอมนุสามนัตสนังอเปเกสัตตมัทธคุงสหสังอสาสตริสตังเอเกสหสานาอมนุสามนัตสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุทธาอาหุงตจัสสพังพิญญาววะขิตวานาจคุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสสวะสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิกิราหิอนุปปโสตตสหสาวยขาภุมมา กพิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนมทมานา อภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเทสุรสหสายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนาปิญโยนาสัตตสหสังยขานังปยิปุราสติกุมพิโรราชคหิโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทตารัตโถปสาสติ คันธรรพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะพะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรระโห ตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจจิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสติกนาคานาอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชาวิรุกุเวโรตปสาสติยขานาอธิปติมหาราชาสันสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหันพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมาทิสันทตาระโถทักขิเนนาวิรุหะโกปัจจิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสันจัตตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสามายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโน จันทโนกามเสโถจากกินุกันทุนิคันทุจาปนาโทโอปามัญโยปัทไทวสุโตจมาตาริจิตตเสโนจักขันธัมโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโกเจวัติพรุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธัมภาสหาราจุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนามภาษานาคาเวสาลาสหทัญชกากมลันสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทัตตารัฐาจาอาคูนาคายสันสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนะคะราเชสาสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสเตวนปัจจปตาจราสุปันนาอิติเตสานามาพยันตถานาคาราชานมาสี สุปันโนโตเขมามากาสีพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสรมกังสุพุทธังชิตาวชรหาเทนะ สมุทังอิสุราสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิตติสิติสิจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจาภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในจวาภลิงเสนาราหุพัทุมปาขมุงสมุโยธานิพันตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสัสสะสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสัสทายสัพเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางเวทุจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจะทะ เวน เวนทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจตมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักตานิปุรคิตวา อาคูมันทวราหากาวาสุนางวสุโวเสโทสักโกปาคาปุเรนทโททัสเสเตสัตถากายาสัพเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐาคู สาภูเทวาชลมัสสิขาริวะอริตกาจายโรชาจาอุมาปุพดิภาสิโนปรุณาสหาธรรมจาจุตาจาอเนชกาสุรยรุจราอาคูอาคูปัสวเนสิโนทัสเสเตสัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุง ภิกขุนางสมิติงวนางสมานามหาสมานามานุสามานุสตมาขินทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูริโยเทวาเยจาโรหินตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเสเตสัตถากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกาครุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาคัญญหาแปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจายสันสิโนตนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวาสติทัสเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เขมิยารุสตายามากันตกาจายสันสิโนธัมปิตกาลัมมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูถาคูปรินิมิตาทัสเสเตสัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโต ยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวานิโนนาวันวายเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัสสิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวาสตาสตังสุพรหมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหสานังกุมารโรติโสสะโสปาคาสมิติงวนัง สหสพรหมโรกานามหาพรหมติพิตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสันสิโสทัสเสถาอิสราอาคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจปริโตอาคาหาวิโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเต สินเทเทเวสพรามเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันนะหาสามันทิยังเอถากันนะหาถาพันธถา ราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปรวาเรถามาโวมุจิตาโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนาอเปสยิ ปารินาตรมาหาจาสรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกจทาโสปจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังพิญญาวะวะขิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสสนิระเต มารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอัตตกมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาวีตาราเคหิปากามุงเนสังโรมัมปิงชิยุงสเพวิชิตาสังกามาพยาธิตายสันสิโน โมทันติสาภูเทหิสาวกาเตชเนสตาติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca nivato ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Sabbattha maparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yo ye puggalā aṭṭha sataṃ sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā te sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu.
บทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยจายายังอิตาราปชา อัตตทันตสะโปสัสสะ นิจจังสัญญาปตะจาริโน เนวเทโวนะคันธโพ คันธัมโพนะมาโรสหพรัมมุนา ชิตังอปาชิตังกายราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควา ภควตา ชนะตาปัสสตาอระ อรหัตตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมา อนุสเวนะมา ปรัมปรยมา อิติกิริยมาปิตากะสัมปทาเนนะมา ตักเกตักกาเหตุมา นายคะเหนะมา อาการปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานคติยามา บัพพรูปตายมา สมโนโนคารุยะธาตุเมเห อัตนาวะชะชาเนยาถะ อิเมธัมมาอกุศลา อิเมธัมมา สาวชา อิเมธัมมาวิญญูครหิตา อิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะ อหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อัปปชะ ปะชะเหยาถะ ยะธาตุมเห อัตตนาวะชะเนยาถะ อิเมธัมมากุศลา อิเมธัมมาอนวัชชา อิเมธัมมาวิญญู ปัสสัทธา อิเมธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุป สัมปัชชะวิหารยาถาติ บทที่ สิบห้า บทสวดอุปนียสูตร อุปนียติชีวิปมายุง ชรูปนิตัสสานะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกามาโนปุญญานิกายิราถะสุขาวหานิ อุปนียติชีวิปมายะ มัปปะมายัง ชรูปนิตัสสานะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปกามาโน โลกามิสังปะชะเหสันติเปโขวโยทะ กายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตัง ตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปกะโรติ ปุญญัง บุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นาทุคติงคัจฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพินตติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพินตติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐานิพินตติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานะเมเกทุติยังอโหตักกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันไหยะอปัณณกัง พาหุงเวสรณังอัญญันติ บัพพตานิวนานิจะ อารามรุกะเจตยานิ มนุสา พยตชิตา เนตังโขสรณังเขมัง เนตังเข เนตังสรมุตตมัง เนตังสรมคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัจจะสังฆัจจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมปัญญายะปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะกตอิตกัมมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกโขปะสมะคามินัง ตังโข เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรมุตตมัง เอตังสรณมัคคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตถคาถา อติตังนวาคมยะนัปปะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตังปะหินันตังอปันตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธานัมมนุภารูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งในธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเชวกิจจะมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโน สังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมะทันทิตัง ตังเวพันเทการตโตติ สันโตอาจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้ปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิ พิณหปัญจเวขเวขปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัญญาณังวาปปากังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปตังบุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตา สถิงกโรเตกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิขมาจอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสชชาตาอธิโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิ ทุกขัสสะกรุนตุสังขยังสาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคราสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัตตโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปาปุณยามะธัมเมวิยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบ บทสวดสัพพติทานคาถา แปล ปุญญสิทธานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภคิโนโหนตุสตานันตปมานกา เยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐา ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวา อัญเยมัชตเวริโนสตตาทิฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาปจตุจตุโยกวิกา ปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาทภเวทยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังปนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มามะยาทินนานาปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสินทตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการในส่วนบุญที่ข้าพเจ้า ได้ทำได้แล้ว ที่ข้าพเจ้า ให้แล้วนี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุข อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาววนิพาบุตรมาศ และครอบครัวของข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่กำลังจะจัดสร้างในอนาคต รวมไปถึงวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าได้ครอบครองอยู่ณปัจจุบัน ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง ขอให้พ้นจากความ <coughs> พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือ อายุวรรณะสุขภาละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยศสิทธิทุกท่าน สาธุ สาธุ สาธุ